เราจะมาท้าคนที่กิน
ไก่
เค เอฟซี
ไอ
ไม่เก่งที่สุดในโลก
ไอ
ก็คือพี่คนนั้นแต่เราจำชื่อไม่ได้แล้วก็ติดตามแล้วนะ
ไก่
เราจะไปบอกพี่เขา เขาไม่ได้อยู่หมู่บ้านเดียวเราขอโอเคนะเรากดติดตามกดทุกอย่าง นะ เขาไปซื้อ เค เอฟ ซี แล้วเขากินได้แต่ห้ามกินเนื้อกินน้ำไม่ได้เหมือนกัน
กิน
เดี๋ยวเรา นี่น้ำนะ เราขอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปเอา
อัน
แก้วก่อนเออ
น้ำไหน
จิ้มเลยจิ้มเลย
แต่
มันไม่มีอะไรนะแค่เราไปเอาแก้วมาแก้วแตก
จิ้มเลยจิ้มเลย
แก้วเราไม่ได้แตกเด้อแก้วเราขี้เกียจไปเอาให้พ่อไปเอา
กินไก่เหรอ พี่มากินไก่เนี่ยรีวิวอยู่
ไก่
นี่ไก่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจิ้มซอสก่อน
เอา บะ เอา เอา
Enjoy ครับผม
เอา กินไก่ก่อนแรกไก่ทอดไก่ทอดหนังไก่นี่ เอา
อืมอร่อยนะ
นี่
เค เอฟซี
เวลาไม่ต้องให้มันกินนะ นี่ดูดู อืมพี่กินได้หมดเลย เบน
เล่น กินก่อน
กินไก่ก่อน กินไก่กรอบก่อนไก่กรอบ
อย่า
ไก่กรอบก่อนเอา เอาปลาเล่นด้วย
ไปกินก่อนเดี๋ยวป้าเล่นด้วยอย่าคายนะ
ไก่กรอบ
ชิวๆอ่ะ เดี๋ยวจิ้มซอสก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจิ้ม กินมาละเดี๋ยว เออแป๊บนึงมาละ ขมมากมาละ ใครกินไม่ได้นะ กินให้ได้นะคนหนู
ไก่ก่อน
ไม่สบายอยู่
เอา กินไก่ก่อนเดี๋ยวป้าเปิดให้เลย ไก่ก่อน แบตหมดแล้ว เอาไปชาร์จแบตกันหมดนะ แบตหมดแล้วเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
ไปกินมาละก่อน น้ำอยู่ในตู้เย็นนะ
หมดแบตแล้วหมดแบตแล้ว มันหมดแบตแล้ว มือ
กินมาละก่อน
เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เห็นไหมหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก็ดับ
ถ้าเออลืมลืมถ้าเรานับหนึ่งสองสามสามารถกินน้ำได้หนึ่งสองสาม
เอาตัวไหนตัวไหน
หยุดนะ
โอ้ย
ปวดนะ
ตัวนะ
กินไม่ได้แล้วนะจะกินไก่
เอาไก่ไก่ไก่
ขออนุญาต
ไก่ก่อนเอา
เอ้ยไม่ใช่ขออภัยมีเสียง
โอ้ย หมดแบตแล้วมันเหลือเปอร์เซ็นต์เดียวแล้ว พี่เลิกไลฟ์ได้แล้ว
ไม่ได้
ป้ายกินเลย มานี่ แล้วพี่จิ้มอะไรหกกว่านั้นนะ ทั้งตัวแล้ว
มา
หมดแบตแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นหรือเปล่าฟังก่อนนี่ฟังก่อนนี่ พี่บอกน้องเอ้ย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 
นี้ก็คือ ขออภัยมันมีเสียง อากินซอสนะ
หมดแบตแล้ว เออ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 
คลิปจริงคลิปนี้เท่านี้ ไม่ได้เรียนแบบใคร
โอ้ยเราจะตีทำไมวะ
ฝากกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ทุกช่องเลยกดไลค์พี่ปีโป้ด้วยนะเป็น เอฟ ซี พี่ปีโป้
อืม
ไม่เห็นเจียว
หมดแบตแล้ว
หมดแบตแล้วครับ
เห็นไหม ไม่มีเน็ตแล้ว ป้าบอกแล้วไม่เชื่อ
Delicious.
ก็มันไม่มีเน็ตนะ
หนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม
จะร้องทำไมบอกไม่มีเน็ตนะ
จะร้องทำไมอ่ะ พอแล้วลูก
เออเรียกลูกมั้ง
ไม่เอาลูกไม่เอาเดี๋ยวมาพาไปดูปลาไปไหมไปเที่ยวไหมกินให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาพาไปเที่ยวไปไหม
อืม
อร่อยลูก น้องกินเป็นไฟหรอ
มันกินไก่ฉันป้อนอยู่
พี่ พี่ขืนกิน
คืนกินเหรอเผ็ดอะกันนี่
เผ็ดนิดนึงแต่กินได้
เผ็ดนะไปเอาน้ำส้มมาใส่ลูกไป
น้ำส้มอะไร อ๋อ กินกับน้ำเปล่าเลยนะกินส้มมากไม่ดีนะขี้แตกนะ
แต่ไม่จบนะ อืมที่แตกแล้ว
ป้อนลูกแล้วเนาะ
อืม ก็
เอาเฟรนช์ฟรายก็ได้เลย
ข้าวกบให้แบน นะ ไป
เฟรนช์ฟรายยัง
ก็คือ
มันไม่เค็ม
ซื้อกลับมากินที่บ้าน แล้วก็อัดกล้องเอ้ยอัดคลิป
เราก็มีแล้ว
ก็ ถ้าหนูไปเจอ
น้องเอาเฟรนช์ฟรายก็ได้ลูกเอาไหมนี่
เดี๋ยวก็
เอาเฟรนช์ฟรายไหมครับนี่
ตบมือให้แต่ถ้าเก็บไม่ได้หนูไม่ตบ
มามา น้อง
เดี๋ยวเยอะหน่อยนะ
นิม
เจอ ไม่ใช่นี่หรอก มันไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้วป้าบอกไม่มีอินเทอร์เน็ต
ทางสุดท้ายมัน
ลองกินไก่ก่อนแล้วป้าเปิดให้ดูเอาลองกินไก่ก่อนอ่ะป้าเปิดให้ดูป้าเปิดให้อ่ะ
หมดแล้ว เดี๋ยวกินเฟรนช์ฟราย
เด็กสองขวบพ่อแม่ทำร้ายเหรอ
อ่า
ไม่เคย
หืมไม่โกงมันดูไม่ได้มันไม่มีเน็ต มันดูไม่ได้แล้วป้าบอกดูไม่ได้นะลูกไม่เชื่อป้า
ไม่นอนเธอให้ร้องไปแล้วเดี๋ยวหยุดเอง
มัน เน็ตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว
กรุณาลดเสียง ลดเสียงให้เบาเลยถ้าไม่ลดเสียงก็ไม่เป็นไร แต่ก็ขอโทษ ฝืนคอนะไม่ได้เผ็ด
อืม พี่กินไก่นี่ลูก รักเช็ดมือดิมือตกปรก
หนึ่งไก่พอแล้ว
ทำหมด
เก้านาทีแล้ว
นี่ไหนจะช่วยนะ
มา จนจบเลย
เงียบได้แล้วเงียบได้แล้วหยุดได้แล้วหยุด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 
น่าจะมีหลาย ขอซอสนะ
หมดไปได้ไหมไม่เชื่อ อือ เอาไม่หมดอีกเดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เดียวแล้วยังไม่หมดอีก เอาพี่เอา
ไม่เอาแล้วกินแล้วหนึ่งไก่
กินอีกจ้ะ
เออขนาดซื้อมาตั้งเยอะยังไม่หมดอีกเหรอ
เรื่องบอกแล้วไม่เชื่อ
บอกแบบ
มา ซอสพริก ไม่เผ็ดนะชิวอ่ะ
ทำให้แบตหมดไป
แต่ก็ทำเฉยๆ
เอามามา มากินน้ำมากินน้ำเอาน้ำให้น้องหน่อยลูก
เดนิมเดนิมจะดูทั้งวันไม่ได้นะ
ป้าเมื่อยแขนหมดแล้ว ป้า
เอาน้ำลูกมากินน้ำนี่มา
อ่ะ
เอากินน้ำเย็นหลานไม่ได้ไงลูกลูกไปนี่ เอามากินน้ำอุ่นนี่มา น้ำอ่ะ น้ำน้ำ
นี่
ไปเรื่องจริงลูกหิมะนี่ ลูกหิมะลูกหิมะลูกหิมะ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 
อืมอ่าแบบแล้ว
มีคน
มึงมึงถ่ายคลิปอยู่มึงดู ลูกมึงอ่ะ ถ่ายตั้งนานแล้ว ชั่วโมงครึ่งแล้ว บ๊ายบาย
เขารีวิวการกิน เค เอฟ ซี จ้ะดารากินเฟรนช์ฟรายได้แล้วลูก
เนี่ยเลย เอามา
โน่นตั้งอยู่ โน่นนี่หยุดพอแล้ว
อ้อมันตกอันเนี้ย ไม่ได้นี่มันขึ้นขึ้นฟ้า อุ้ย ไปทำกล้องก่อน
หมดแบตแล้ว เอาทำ
เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวมองกล้อง ไอ้พวกนี้ขอภัย
ไป
นาทีครึ่งแล้ว
มึงไปแอบเลย
อะไรไป
ไปเรียกมาหน่อยดิ แอบตรงนั้นทำไม
เล่น ดูน้องสิ
เป็นอะไร
เอาไปตั้งกินได้เลยลูกไป
มาเป็นไงมาเป็นไง
เรานั่งล่องหนนะ
ง่วงว่านอนไหม
เดี๋ยวดู แล้วเราเราเราสามารถลุกได้
ไปนอนไหม
เรานั่งล่องหนเราสามารถลุกได้เอาพูดผิด
นอนหรือเปล่า
เออเรานั่งล่องหนสามารถลุกเอ้า
เอาพี่โก้มาแล้ว
จอคว่ำ นอนนั่งเราตัวสูงที่ใจแล้ว
ไป
มันอร่อยมาก
ไม่มีอะไรแล้ว
นี่ไก่ด้วยนะ อืม
ไปไปไป ไม่มีเครื่องกินของกินไม่ได้แล้วลูกอ่ะให้ ลวกเต็มเลย อย่าเล่นคอตกแบบนั้นไม่เอา ไม่เป็นเด็กขี้แยไม่เอาคอตกแบบนั้นไม่คอตกแบบนั้นอย่าเป็นเด็กขี้แย ตู้ป่าไปไหมไม่ขี้แยเข้าใจไหมอย่าเป็นเด็กขี้แย อย่าร้องอย่าร้องจะดูหน้ามันตอนนี้ เหงียงตลอดเวลาคือแบบหมาฟัด